ทานด้วยกันค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง สลดไปหน่อย ผักบุ้งสามกรัมผัดได้จานใหญ่ๆ พี่แดงจะทำสไตล์ที่พี่แดงชอบ ไม่มีสูตร อะไรอร่อยพี่แดงก็ใส่ ไม่มีสูตรตายตัว ทำที่เราอยากกินทำที่เราชอบทำที่เราอร่อย adapt บางทีเราไปกินตรงนู้นตรงนี้มาเราก็จำมาเนาะแล้วก็มา adapt อันนี้แกงส้มไข่ชะอม นะคะ อันนี้ แกงส้มปลาช่อน ใส่มะละกอถั่วฝักยาวแล้วก็ใบชะมวง ใบชะมวงนี้จะเป็น พืชโบราณโบราณนะจะออกรสเปรี้ยวแล้วก็ ผัดผักบุ้งไฟแดง อันนี้จะเป็นไฟดำเนาะซีอิ๊วลงเยอะหน่อย อร่อยค่ะ ทำเองกินเอง ปลาช่อนนานะ แต่คนบ่อย คนที่ชอบจุบหัวปลาเนี่ย มาค่ะมากินด้วยกัน ใส่ใบชะมวงด้วยไงมันก็เลยออกเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยนะใบชะมวงอ่ะเขาจะเปรี้ยวอร่อย พริกกะปิก็มี ลูกชอบกิน อันนี้ ชะอม แกงส้มชะอม ทำง่ายค่ะเพราะว่าเราก็ใช้น้ำซุปเดียวกัน จะได้กินแปลกแตกต่าง เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กินชะอมแล้วก็มี กำลังดีเลย ช่วงนี้เน้นผัก เนื้อปลาช่อนนาค่ะ ทานปลาระวังก้าง ปลาดุกกินไม่ถนัด เพราะก้างเยอะ อร่อยมากเลย ลองดูนะเพื่อนๆ ใบชะมวงนี่แหละแทนมะขามเปียกได้เลย จะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยนะ